สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะวันนี้ก็มาเจอกัน อีกแล้วในตอนเย็นของวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะคะโบก็เพิ่งกลับถึงบ้านเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็น นะคะหกโมงเย็นกว่าๆแล้วนะคะก็เริ่มมืดแล้วนะคะวันนี้ก็มีสภาพอากาศที่จะ ครึ้มนะคะมีฝนตกบ้าง เล็กน้อยนะคะ ก็อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะวันนี้แต่ว่าอบอ้าวมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะพามาเดินเล่นในสวนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ จะพูดถึงเรื่องการวัดค่าน้ำก็แล้วกันนะคะ อ่าส่วนตัวโบเองน่ะ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะโบแทบจะ ไม่ได้วัด ค่าน้ำในการปลูกเลยนะคะในแต่ละรอบแต่ละรอบเพราะว่า อัตราส่วนปุ๋ยของเราก็ใช้เท่าเดิมนะคะ น้ำที่เราใช้ปลูกก็เท่าเดิมนะคะก็เป็นแหล่งเดิมนะคะก็คือที่บ้านโบใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะอ่าอยู่ตรงนั้นนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแทงไหมตรงนั้นนะคะเป็นน้ำบาดาลนะคะเพราะว่าโบไม่ได้ใช้น้ำประปาบ้านโบน่ะอยู่อยู่นอก อยู่อยู่นอกหมู่บ้านนะคะ <laughs> ก็เลย เจาะน้ำบาดาลใช้เองนะคะ ครั้งแรกที่โบได้วัดดูนะคะค่า พี เอช ของน้ำนะคะที่โบได้วัดดูเนี่ยที่บ้านโบจะอยู่ที่ระหว่างหกนะคะหกถึงเจ็ดนะคะหกถึงเจ็ดแต่ไม่เกินเจ็ดนะคะก็ค่อนข้างที่จะ ค่าสูงนะคะค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะคะเวลาที่โบเติมปุ๋ยหรืออะไรแบบนี้มักจะเกิดตะกอนนะคะหรือว่าฝ้าบนผิวน้ำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า สำหรับที่โบศึกษาดูนั่นนู่นนี่ทั่วไปนะคะค่าที่เขา อ่า ค่าที่เขาบอกว่า ปลูกผักกำลังสวยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณห้าถึงหกเนี่ยนะคะไม่เกินเจ็ดประมาณนี้นะคะก็จะปลูกผักได้สวยงามนะคะแต่ว่าถ้าน้ำเปล่าๆที่บ้านใครนะคะที่มีค่า พี เอช นะคะสูงกว่าเจ็ดหรือ อะไรประมาณนี้นะคะก็มักจะเจอปัญหาบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเรื่อง รากหยิก รากเป็นสีเหลืองนะคะหรือว่ารากเน่านะคะแล้วก็ปลูกผักเนี่ยปลูกรอบไหนรอบไหนผักก็เป็นสีเหลืองนะคะผัก อ่า ผักจะออกอาการใบเหลืองนะคะ ก็อาจจะเป็นที่ น้ำค่าตั้งต้นก็ได้นะคะเพราะว่า น้ำบาดาลน่ะ ที่ที่ใช้นะคะโบคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีหินปูนเยอะด้วยนะคะถ้ามาบอกว่าถ้าแช่อยู่ในกล่องนานๆแบบนี้มันก็จะเกิดเป็นหินปูนเกาะ อ่า เกาะรากอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าสังเกตจากเวลาที่โบล้างอ่าปลูกผักเสร็จในแต่ละรอบเนี่ยโบก็จะล้างกล่องนะคะ ก็จะเห็นมีคราบนะคะ แบบนี้ มีคราบแบบเกาะ ค่อนข้างที่แกะ แบบนี้นะคะ อันนี้เพียงรอบเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าใช้หลายๆรอบอย่างนี้มันก็จะออกอาการแบบ ถ้าจับดูมันจะเป็นแข็งๆเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันมีหินปูนเยอะนั่นเองค่ะ ก็เลยหลายหลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้นะคะ แบบว่าปลูกรอบไหนก็ไม่สวยสักที นะคะ ปลูกรอบไหนก็ใบเหลืองนะคะ ปุ๋ยใส่เท่าไหร่นะคะ ก็ ไม่เห็นจะเขียวเลยนะคะ ก็ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้มีวิธีปรับอยู่นะคะ ส่วนตัวโบเองนะไม่ไม่ไม่เคยปรับไม่เคยแก้โบก็เลยไม่ได้ทำวิธีตรงนั้นไว้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะ โบแนะนำมาเลยก็ไปดูที่ช่องออนิกนะคะ หรือว่าช่องเอกลักษณ์ฟาร์มได้เลย เพราะว่าอาจารย์ก็ได้ทำไว้นะคะ ในการปรับค่าน้ำนะคะ ก่อนที่จะใช้ปลูกนะคะ ถ้าค่า พี เอช เยอะๆเนี่ยเราจะใช้อะไรในการปรับนะคะแล้ว อ่ามีอะไรบ้างแต่ละชนิดนะคะ ตอนนั้นโบดูก็จะมีพวกน้ำส้มสายชู พวก กรดอ่าเขาเรียกว่าอะไร กรดไนตริกหรือเปล่านะคะ ในการปรับค่าน้ำให้ให้ให้อยู่ในระดับที่พอดีในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ อันนี้ก็ บ้านใครที่แบบอ่า ปลูกผักรอบไหนก็รากหยิกรากเน่าอย่างนี้ต้องต้องเช็คน้ำด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ท่านที่ใช้น้ำประปาเนี่ยบางที่นะคะ น้ำอาจจะบางที่อาจจะสกปรกมากสกปรกน้อยอย่างเนี้ย คนอ่าเขาเรียกว่าอะไรคนที่ เขาใส่คลอรีนใช่ไหมคะคลอรีนที่เขาใส่เขาอาจจะ ใส่เยอะใส่น้อยนะคะ น้ำประปาเหมือนกันอยู่ก็จริง แต่ว่าบางที่อาจจะใส่เยอะใส่น้อยนะคะ น้ำประปาจึงควรที่จะ พักไว้สักหนึ่งคืนนะคะ ให้คลอรีนระเหยนะคะ ให้กลิ่นคลอรีนอ่าหายไปสักนิดนึงนะคะ ค่อยปลูกเพราะว่ากลัวมันจะมากระทบกับ เวลาเราปลูกผักนะคะ อาจจะ เกิดอาการรั้งอาการไม่โตอย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสำหรับอ่าแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็ค่า อี ซี นะคะ ค่า อี ซี ในการปลูกก็คือเมื่อเราผสมปุ๋ยกับน้ำนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะวัดค่า อี ซี หรือว่าค่าความเข้มข้นของปุ๋ยนะคะ ที่เราเข้าใจกันง่าย ๆนะคะ ตัวนี้อ่าโบจะใช้อยู่ที่ อ่า ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย อย่างนี้นะคะ แต่แต่ละฤดูนะคะ โบก็จะมีอ่ามีลดปุ๋ยเพิ่มปุ๋ยแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ โบก็จะลดปุ๋ยนะคะ ปกติกล่องนี้โบเคยใส่อยู่ที่อัตราส่วนสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ กล่องหนึ่งโบจะใช้อยู่อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะ ช่วงหน้าร้อนโบก็ลดลงมาเองเลยยี่สิบซีซีนะคะ อ่าเหลือกล่องละหนึ่งร้อยนะคะก็ปลูกพอดีไม่เกิดอาการใบเหลืองนะคะไม่เกิดอาการใบไหม้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหน้าฝนนะคะ โบไม่ได้ลดปุ๋ยนะคะก็คือถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีก็หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีใส่ไปเลยไม่ได้ลดนะคะเพราะว่า แดด แดดไม่ค่อยร้อนนะคะแล้วก็อากาศไม่ค่อยอบอ้าวนะคะเขาก็เลย โตได้แบบสวยพอดีนะคะไม่เกิดอาการใบไหม้ไม่เกิดอาการรากเน่าไม่เกิดอาการรากหยิกด้วยนะคะตัวนี้คุณผู้ชมต้องไปลองดูในสวนของตัวเองนะคะจะทำตามโบเลยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าอ้าวไหนหน้าหนาว โบบอกว่าใส่เต็มที่ไหนหน้าร้อนบอกว่าลดปุ๋ยนะคะมันอาจจะใช้ได้ ไม่เหมือนกันนะคะบางคนลดปุ๋ยเนี่ยอาจจะเกิดอาการใบเหลืองเนื่องจากขาดสารอาหารก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องทดลองดูในส่วนของตัวเองนะคะ ค่า EC ตอนหน้าร้อนนะคะโบจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย นะคะสำหรับค่า EC นะคะสำหรับช่วงฤดูฝนนะคะฤดูหนาวก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะคะไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกประเภท อ่า Red Oak เป็นพวก Red Coron แบบนี้นะคะ Red Oak Red Coron แล้วก็เป็นพวกอ่า Mini Cos นะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะพวกนี้เนี่ยไม่ต้องการปุ๋ยเยอะนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าตอนนี้นะคะหน้าร้อนนะคะ อ่าปกติโบเคยใส่อยู่ หนึ่งร้อยซีซีนะคะส่วนเป็นผักพวกแดงๆแบบนั้นนะคะหรือว่า mini cos เนี่ยโบก็จะลดลงมาอีกนะคะอาจจะใส่แค่แปดสิบซีซีต่อกล่องนะคะเพราะว่ากล่องนึงโบใส่น้ำอยู่ที่อ่า หนึ่ง อ่าสี่สิบลิตรนะคะสี่สิบลิตรโบไม่ได้เติมเต็มนะคะถ้าเติมเต็มๆกล่อง จริงๆเนี่ยมันใส่ได้อยู่สี่สิบสามลิตรนะคะอันนี้ก็ต้องทดลองของตัวเองไปนะคะว่า เนี่ยที่โบพูดมาเนี่ยลองทำดูอ้าวทำไมมันไม่ได้ผลนะคะแต่ว่าถ้าอ่ะคุณผู้ชมลองพลิกแพลงทำในวิธีของตนเองทดลองดูเองนะคะจะได้รู้ว่า ผักชั้นหน้านี้ฉันควรจะใส่ผักเท่านี้นะคะผักชั้นอ่าหน้านี้นะคะหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรต่างๆนานาก็จะได้รู้การจัดการในสวนตัวเองนะคะว่าเป็นยังไงนะคะในการอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรในการให้ปุ๋ยลดปุ๋ยอะไรประมาณนี้นะคะโบก็ อ่า ไม่ได้ไม่ได้วัดค่านะคะโบใช้วิธี ดูเอานะคะโบใช้วิธีดูเอานะคะก็คืออ่าถ้ามีใบเหลืองแบบนี้นะคะโบก็จะเติมปุ๋ยเข้านะคะแต่ว่าถ้าแบบ อ่าเริ่มมีอาการที่จะใบไหม้เล็กน้อยแล้วโบก็จะตักน้ำออกนะคะอย่างเช่นอ่า ตักน้ำออกสองลิตรนะคะตักน้ำในกล่องออกสองลิตรแล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปสองลิตรเท่าเดิมนะคะให้น้ำอยู่ในกล่องเท่าเดิมแบบนี้นะคะวิธีจัดการของโบนะคะ เพราะว่า อ่า มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกมันก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ใบเหลืองอาจจะเกิดจากรากเน่าหรือว่า อาจจะเกิดจากปุ๋ยไม่พออย่างนี้นะคะ ถ้ารากเน่านะคะ ปลูกยังไงมันก็ไม่เขียว <laughs> นะคะ มันอาจจะได้ต้องได้ทิ้งนะคะ แต่ว่าถ้าในช่วงหนึ่งที่เราสามารถที่จะ ช่วยเขาได้ทันนะคะ เราก็อ่า ล้างน้ำส่วนที่มันเน่าออกนะคะ ส่วนที่มันเหลือเราก็ทิ้งไว้นะคะ ถ้าเขามีรากใหม่ออกมานะแสดงว่าใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วรากใหม่ไม่งอกนะคะ ควรจะทิ้งเลยนะคะ อันนี้ก็พูดถึง การวัดค่านะคะ แล้วก็การดูแลสวนนะคะ การสังเกตสวนของตัวเองว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค วันนี้โบก็มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากมีอะไรสงสัยก็ทักแชทมาทางเพจได้นะคะ เพจเอ่อ โบศรี บีพีฟาร์มนะคะ ก็ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้เป็นอ่า เครื่องวัดแบบไหนนะคะ ว่าโบใช้แบบไหนนะคะ โบเคยรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์นะคะ หรือเผื่อใครสนใจอยากจะไปซื้อนะคะ อันนี้โบไม่ได้ขายเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้โฆษณาด้วยนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากได้แบบอ่าสิ่งอ่าแบบแบบเดียวกันกับที่โบใช้นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ราคาหลักร้อยเองนะคะ เดี๋ยวโบจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ